สำหรับการติดตั้งฟิล์มกระจกของยี่ห้อ Ibywind นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับผมซึ่งติดตั้งง่ายมากครับโดยภายในกล่องครับจะแถมกรอบช่วยในการติดตั้งมาเราก็เอากรอบช่วยในการติดตั้งครับวางบริเวณหน้าจอเลยครับ2ครับพอเราวางเสร็จแล้วครับผมเราก็ ทำความสะอาดนะครับบริเวณหน้าจอนะครับเพื่อไม่ให้มีฝุ่นนะครับ3นะครับผมลอกฟิล์มกระจกด้านหลังออกครับผม วางลงบนหน้าจอเลยครับ ให้ตรงกับกรอบนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับในการติดตั้งครับผมง่ายมากนะครับในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือว่าใครก็ได้ครับติดฟิล์มว่ายากนะครับผมสำหรับผมติดตั้งง่ายมากครับผมสำหรับติดตั้งฟิล์มกระจก